คุย อ้าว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  อ้าว
นั่นน่ะถามข่าวยายทวดนะ ยายทวดครับ เออ เออ
เจาะรถก่อนอืม ยืนคุยยืนคุยอ้าว
<laughs>
นู่นยืนคุยทางนู้นน่ะยืนยืนคุยยืนคุยอ่ะอ่ะเออ เออ อ่ะ เออ
อืม ก็แข็งได้ยืนได้แข็งแล้ว
ยืนยืนได้ตรงป่ะยืนตรงตรง
อืม อืม เออ เออนั่น <laughs> นั่นโจกขอจะป่า
เอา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 
อ่าอันนั้น เหยาะเลน
อืม
เออ
อืม
เออ เออ
อืม อืม เคยเห็นเหรอ เคยเห็นป่ะ แต่จื่อได้อยู่เลยนะเบิ่งสูงที่
อืม
จื่อได้ไหมเนี่ยติดจำนะ
เส้นถึงกัน
เคยคุยกันจำได้ดีๆ
<laughs>
อ้าวอ้าวยิ้มเอ้า
มาหอดเมื่อคืนนี้เพิ่นเห็นเหลนก็น่าซื่นโดดแล้ว
เออ เบิ่งซื่นได้แบบนี้
เออ
อืม ตาซื่นได้แบบนี้
นอนได้ได้นอนพร้อมตีเมื่อคืน
เมื่อคืนนี้มีค่อยตื่นเมื่อคืนเมื่อวานในป้าตื่นอยู่เมื่อคืนนี้มีตื่น
มือมือมือซูมือเพิ่นเปิดอันนี้ให้ฟังจนว่าดึกจนว่านั่น
อืมเปิดขึ้น
มันน่ะคอยว่าปิดโหลด
หรือว่าไม่ต้องเปิดให้เราฟังนะ
เออ มันได้ยินเสียงอันนี้มันละคือคนคุยเท่ากับมีนอนมัน
เมื่อคืนนี้
เออ
มีค่อยตื่น
<laughs> เหยาะแล้วก็โห
คืนนี้
ชื่นแล้วบัดนี้
ตาก็ตื่นตา
เออ
ยายทวดชื่นคัก
ก็ตื่น
เออ
เขาก็มีเมื่อคืนเมื่อคืนเราก็ไม่ค่อยไอเพราะ
เพิ่นพี่ดึงแพมเพิร์สจนว่าเมื่อย แก้แพมเพิร์สแก้ทรงแก้แพมเพิร์สจนได้
<laughs> โอ้เป็นเพื่อนดึงทิ้งเออ
เหี่ยวเปะมืด เออ
เดี๋ยวมือรับคัก
เพิ่นเพิ่นละเมย
คุณ
เมยเมยเหลิงเบิด วันนี้เดเดมาเห็นเดเดละซื่นเพราะว่า เพิ่นเพิ่นจะเหี่ยวแล้วทิ่มผ้าทิ่มหมอนลงคือแต่แม่นยามันเปะ
อืม คนมีเงี้ยวเสือแผมเพิ่น
แกเออ
<laughs>
แก้แพมเพิร์สออกเปะฮอดเซอร์ฮอดทรงล่ะเปลี่ยนเธอ แล้วผัดสาวหาผ้าอยู่ได้โอ้แสดงว่าเท่าเท่าว่าเท่าจะเหี่ยวแล้วเท่าก็เลยทิ่มยามันเปะ เดเด เดเด นั่น อืมอยู่จบทางร้านทางยายเอ้า อืม จะยับจะเห็นร้าน อืมคุยกับยายทวดนั่นแหละเออ
อยู่ดีแท้
อืม มันอยู่ง่ายแบบนี้เรียกง่ายกว่าแต่น้อย
มันที่มันติดคนง่ายอยู่เลยเนาะ
อืม แต่ว่ามันเบิ่งค่ะ
เบิ่งกับเบิ่งกับมีได้เบิ่งย่านนะเบิ่ง
นั่นละเบิ่งสงสัย
เบิ่งแบบ
คนละเอียดคน
แต่เฮาหาอยู่เฮาหา
อืม
มันมาเบิ่งนั่น
นะนั่นน่ะคุยเล่นกับยายทวดนั่นน่ะ ยายทวดเก่งจังเลย ยายทวดเก่งจังเลยหายไวๆครับจะได้อุ้มเดเดครับ เอาเอาเอา เอา